หลาย
มาคำ
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน
ทหารสิบ่กินดอกไม้บ่
จัก ตอนนี้สิพากันไปกินเผอพี่น้อง ป้าก็ซิ่งหนีแล้ว จักไปทางใด พัดแต่ไปเสียเศร้าสลดใจมา ไปเสียเงินประกันภัยชีวิตมา เพิ่นก็
เพิ่นฮ้าย
จักไปทางใดเนาะ
ไป
ฮ้ายพี่น้องนี่ ฮ้องกิ๊ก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 อยู่ เดินทางไปพี่น้อง เขามาเห็นพอดี สิพากันไปทางใดเด้
หาถ่ายคลิปแล้วเฮ้ย
โอ้ย คือเข้าไปใกล้กันแท้เว้ย เป็นตาย้าน มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ช่วงนี้มีแต่งานพี่น้องเอ้ย มีแต่งานพอดี
ระวังเด้อหมูจ้ะ
ไปใช้ไปทางไหนแหละ
มันไปเฮือนยันมา
นายเอ้ย ประกอบน้ำมันใส่ตู้เย็นนะลูก
แล้วสิกินบ่กะเฮานะ
เออเนาะ มันไปกลางเว็นบ่
ประมาณ 9 โมง 10 โมงบ่จัก
สมพ่อบ่เห็นเพิ่นมื้อนะ
หมูไผวะ
โตไล่เพิ่นจะว่า วิ่งจะว่า
มินี่ว่าหมูฮ้านค้ามินี่ว่า
อยากกินหยัง
บ่เห็นบ่
น้ำเปล่า
อยากกินน้ำเปล่า
อ้าว น้ำเปล่า
มาแล้วพี่น้อง น้ำตกเส้นหมี่ น้ำตกหมู
กินอยู่เลย
อากาศมันฮ้อนต้องกินก๋วยเตี๋ยว เพิ่นว่ามันจั่งฮ้อนเข้ากัน
กินน้ำ ไม่ใช่ยายเป็นหน่วย
เพิ่นมักเป็นนัว
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
เจ้าก็กินน้ำตาล
มันใจ โอ้ย น้ำเปล่าวะ น้ำเปล่ามากิน
<laughs>
ไม่ใช่ไรเด้อ
เออบ่ใส่หลายดอก
ใส่พอดีอิ่ม ผักพี่น้อง
เอาลง
ไป
มาเด้อพี่น้อง
เขากินลูกชิ้นกับเจียวเนาะ
ผักเพิ่นมักเด้นี่
โดย
เฮาลบมี
เจียวชี้อันชมๆเนี่ย
<laughs> น้องสลาเพิ่นเพิ่นมัก
ชมๆนิดหน่อยใหญ่ๆนะ
ใส่ครบแล้วคือว่าเจ้ายังบ่ได้ใส่น้ำปลา
บ่ใส่น้ำปลาบ่
แดงไม่
เออคือว่าเห็นแต่ใส่แต่อันซอสกับ
ใส่
โอ้ยจะซอสอะไรที่กินกับมันลูกชิ้น
กับส้ม
อยากลง
เอาลงนั่นน่ะเลย
โตโตวาโต
มันบ่แก่บ่เฮ้ย
โตปูโตวาโตโตจีเชียโตดียา มาดูดู
ใส่หมดแล้วครบแล้ว
ดูโตจีเชียโตดียา
เดี๋ยวไปจัดลืมมาลูกชิ้นออกมา
บ่เผ็ดใส่พริกหน่อยเดียว เออกระโตกเนาะข้อยลืมเบิ่งข้อยนึกว่าจานกระโตกน้อยงามอีหลี หวดให้อีก โธ่ หวดซอสลงให้อีก
เอายังอีกเอายังอีก
ไม่ใช่จู
โอ้ ไปขี้เป็นนี่
เป็น
เอา
<laughs> เอาเบิ่ง
การที่บ่เป็น
พู้นน่ะ ขี้เบิ่งคันขี้เป็น
ที่กินกับปลาหมึก
กินอยู่เว้ย
บ่เอาโลด
หลายเด้
เออเจ้ากินบ่หมดจั่งสิกิน คันหมดก็กินโลด
เอียงต่อทูจ่องเลยนี่
เอี้ยงก็มาบ่
มาเลย ไม่ว่าจะนะ
มาเฮ็ดหยังมันมาเฮ็ดหยังลอย โอ้ยเจ้าก็บ่คนให้มันเข้ากันเลยเข้ากันเลยเดี๋ยวนี้ คือเข้าลวกอยู่แท้ แซ่บอยู่
มันทำมันผิดไร เพื่อนกินละ
บ่ได้มากินเฮิงแล้วบ่แต่กินมาคุมื้อ <laughs> คุมื้อ บัดช่วงหยุดแล้วก็หยุดไปเฮิงเติบ
มันขึ้นมันบ่มี
โอ้ขี้เป็นเด้อ
ใช่
ขี้เป็นแล้วเด้ปลาหมึกเมื่อกี้นี่ โอ้เก่งเก่งเก่ง
แต่เบิ่งแม่สิหาปลาหมึกให้
บ่ธรรมดา ขี้เป็นเสย
แรกเลย
หยัง
แล้วก็เมื่อ
เจดำมากิน
ป้าเรากินมาแต่บ้านแล้ว
โอ้เจดำเพิ่น
กินมาแต่เรือนกับป้าแท็กพู้น
เห็นบ่ คิดว่า
คิดว่า <laughs> ของเขาไป
ป้าตอบว่า
แต่ว่า เช้าๆพู้น
ไปเพิ่งเนาะ
เออ2 ชั่วโมงเขาบ่กินก็ มีแนวกินอยู่ในเรือนก็ได้ เราก็บ่มักกินก๋วยเตี๋ยวปานใดป้าก็ได้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เลาบ่มักเส้น
ไม่ใช่เด็กเส้นนะ
บ่คันป้าแท็กนะเออแม่น
เด็กเส้น
<laughs> เด็กเส้นกินคุมื้อ เผลอๆน่ะกินอยู่คุคาบ
อืม โอ้
เป็นหยัง
ลวกปากขอถึงคาง
ถ้วยละ 10,000 พี่น้องก๋วยเตี๋ยวนี่
น้า
เขาเจ้ายังบ่ได้ขึ้นบ่เฮ้ย
หมดดิ
เขาเจ้าเห็นว่าเนาะ <laughs>
กินยังวะ
เป็น เผ็ด เผ็ดอิหยังคือบ่ได้มีหมากพริกก็เผ็ด
เอ้ย
อิหยังเมื่อยเอเล่เพราะว่า
โอ้ยมันบ่หยุบจับเลย
อัน
ผัก
ผักนะมันน้ำเย็นเลยเนาะ แม่นบ่
หน่อยอ่ะ
พอดีแล้วส่ำนั้นแหละมันจั่งแซ่บ
มันบ่หยุบ แซ่บบ่ผัก
โอ้ย ตอนแรกคือคีบเป็นบัดนี้ใช้วิธีเสียบเอาโลด
เดี๋ยวมาเสียบเอาบ่จักตัวนะ
บ่คีบตอนนั้นน่ะคีบให้แม่ติ้งเบิ่งดูปลาหมึกน่ะ คีบให้แม่ติ้งเบิ่งดูปลาหมึกน่ะ คีบ เออ
เอามาลัง
เอามือเดียวติไผสิเอาสองมือ เอามือเดียว นั่นดี
เนาะมันก็ไปกันยังซั่น
เอากันแนวนั้นแต่มันยังอยู่ เก่งเด้อ ลูกสาวนี่
นี่นะ
อืมเพื่อ
มันเสียงเด็กน้อยจังเลย
นี่
เออ เบิ่งแหน่มานำพี่น้อง ฮ้องอยู่แก๊กๆแก๊กๆอยู่ ไปทางไสก็ไปนำไปทางใดก็ไปนำฮ้อยอย่ามาตอดติล่ะ
โตตาจ้ะ
ว่าสิมาตอดกัน
เฮ้ยกินอยู่เสียง
มันมาหอมแก้มเจ้า
แม่นบ่
มันมาโอ้ยคือหล่อเดี๋ยวนี้
คนมันหล่อเนาะ
นี่มันหอมเจ้า
มันก็ยาก
อยากกินว่ะ นี่ก็มีแต่ขี้ดินเนี่ย คือนี้จะมียังจับขา
กินไหมหน่อย กิน
ปานว่ายากข้อยบ่กิน กินไวๆไอ้ทินมาเล่นนำได้หะ ไอ้ทินอยู่ในเรือนน่ะเด้หะ เล่นได้ห้ามดื้อ มาแล้วพากันดื้อ
อืมบ่อยู่
อย่าเล่นตะเกียบลูก
ไปเลย
จักแหล้วคนในทาง อันนะ ก็ลุงบุ้ม
มันคือมานั่งไว้
อ้าวเรามาเล่น
กินได้แม่น่ะ ปลาหมึกน้อยน่ะ แต่เปิดเพลง
โอ้ สิเป็นหยัง
นี่
เลยป้าบุ้มนี้
หากเอาไปวาน
หากไปวานบ้านนี่
หากเอาไปวานนี่ไป พ่อน้องแทนบ่ ห่วย แต่ว่าไทแม่เฮ็ดเฮือนลุงหักนี่เฮ็ดนำกันอยู่
เอาเฮ็ดนำกันบ่
เฮ็ดนำกัน แต่ว่าจังว่าแน่น่
ะ เชอีเพิ่นไปปูนกระเบื้องให้ เพื่อนมาเขาเลย
กระเบื้องให้ไผนะ เฮือนไผนะ
หอยตายบ่
บ่แล้ว
มาใส่
บ่เฮ้ย
เพชรได้มา
เอาไปกิน
ปกระปูเบื้องให้ไผ
เฮ็ดพ่อเฒ่าขมุงหั่นเด้
เออ
ฮะ
39
เออ
38 38 39 เห็นเขาเว้า
ลาวผู้เสียนะ เออ
อีแม่ว่าของลูกกกหมู่เนาะ อีแม่ว่า
แม่บ่ค้ำ พ่อบ่ค้ำ เฮ้ย เขาจับห้องกันเลย
เอาผู้ขี่รถไกลไปนะ ไปมาน่ะน้องบ่ ผู้ขี่รถไกลไปเมื่อกี้นะ
น้องทองมีรุ่นเขาแม่บักเทนติ
เออ ผู้เอาเคยเอาจิหล่อมาขายให้นั่นได๋ เออ
เขาเฮียนรุ่นเขาแม่บักเทนนั่นติ
เออ
ผู้ทิศ ผู้ทิศผู้เสียแหละเนาะ แม่นดอก
แม่จันทีแล้วเนาะ จันทีกับทองมี
บ่แม่นดอก ผู้นั้นยังน้อยอยู่ผู้ชายน่
ะ จริง
กูว่าค่ำเลยอันนี้ ค่ำเลยทองมี ทองมีจังจันที
เนาะ
เออ คือยังน้อยอยู่
เก้าห้อง บักอันนั้นมันฮ้องว่าไงวะ ฮ้องบ่าวจันที ฮ้องลุงวะ ลูกของลุง
จักแล้ว บ่ฮู้คือกัน
เอื้อยเตื้อยผัดออกมาเพราะว่า เขาว่าเอาลงมื้อนี้เอื้อยว่าในอีแม่
ทางเบิ่งไม่คันเติมก็แม่น
เออ
เออ เว้าหลายทางบ่ ผู้หนึ่งว่าเอาลงมื้อนี้ ผู้หนึ่งว่าวันพฤหัส
เออ ได้ยินแม่ใหญ่อาติว่าวันพฤหัสพุ้น
คันวันพฤหัสนะ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้ วัน
คาน
คาน เออ พุธพฤหัส โอ้ย แม่น น่าสิเป็นวันพฤหัสพู้นบ่จัก
ลูกเขาเจ้าเอ้ย
คือสิเอาลงไวแท้
แต่ละฟังเพลงเสย
เจ้า
หรือว่าเขาเจ้าบอกว่ามันบ่น่าสิเอาลงไวปานนั้นติ
ลูกกบน่าจะเป็นพฤหัสละ
เนาะป้า
เนาะ มากระเทียม
เห็นว่าก็เนาะ เห็นว่าก็น่าสิเป็นพฤหัสพู้นแหละ
เมื่อคืนนี่เลย
นี่ก็คือลงมาสวยแท้ซะ
คือบ่ลงมากลางคืนเนาะ
พ่อบ้านประกาศว่าเสียแต่เมื่อคืน แม่เขาเจ้าเอานี่เพื่อแล่นบ่
เพื่อแล่นนะ
เพื่อแล่นเอกสารเนาะ
น้อย
เพื่อแล่นเอกสาร
ให้รถลงมาส่งอีกบาด
แม่น หลายอย่าง
เจ้าขึ้นรถไผซะจัง
จัก ก็บ่ได้ถามซะเนาะเคยละตอนปะถามน่ะก็เนาะเอาไปรถไผก็บ่ได้ถามซะ
เออ ตอนไปเฮาไปโมบุญกินทานไปอะนะ
แสดงว่าเขาจะไปส่งเขาจะลงมาเนาะของรถเนาะ
เออย่านน่ะผู้ไปส่งน่ะย่านลงมา
บ่ได้ไปถาม
มันบ่แม่นรถเจ้าของมันก็บ่ได้อยากอยู่เด้เนาะ
อืมเขาบ่อยู่แหล้ว
ส้นกับส้นกับร้านตัวเองส้นวันมือพ้นตกกันได้เฮ้ยเป็นยังอื่นนะ
รถบ่มีตาบ่
มึงมีตากับพักกันขับแห้งอยู่แท้
ร้านใกล้กันอยู่
เอา
เอ้า
ร้านตะเพชรชีจันทร์ ลูกบักมืดนั่น
เออ
บักบิ๊กนั่น
ลุงเพชร ลุงเพชรเป็นลุงเขา
หมู่บักมอสนั่น
เออ
เออ
หมู่บักมอส
เออเอาเพชรเอาเพชรน่ะเป็นไอ้อาบุตรเด้เนาะ
เออเป็นอ้ายแม่ผู้ตาย มันนี่
เขาก็เอิ้น
เอออันพอ
โอ้ย เป็นอ้ายติเฮ้ย
เฒ่าอัน
อ้ายแล้ว
เป็นน้องบ่จัก
นะเออเพชรชีจันทร์กันยังวะ
ไม่เท่าเพชรเขาเอิ้นหยาเพชรหยาเพชร
เนี่ยเพชร
เอ
ไม่เท่าเพชร
ชีจันทร์เนี่ย
อเนาะ
เขาหยาอีก
กูละว่าอัน เนี่ยบุญนี่เป็น
เฮ้ยทางนอกเราเถาก็เราเบอร์สุคนเลยแต่เพชรเราทันเถาเด้อ
อื้อ
เออ
เออบ่ได้เฒ่ายังว่าก็ยังงงอยู่
ผู้หญิงนะกินหนังอย่าคุง
ตัวนี้มีแต่มันอยากปีนตัวนี้
เอื้อนน่ะโอวันตินดอก
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี